โอเคนะผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DRI GAMER นะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็พาทุกคนมาเล่น Roblox นะ วันนี้ก็มาอยู่ใน ID รองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า D Fish เป็นปลานะ ก็กูจะตายแล้วมาถึงก็จะโดนแดกเลยก็คือ แดกซะเพื่อให้มึงตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะกินให้ตัวใหญ่ไปเลย อ่ะก็ไม่มีอะไรนะแบบนี้ก็แบบเพลินๆนะเล่นคลายเครียดนะ กินกินเข้าไป เฮ้ยจ้าอุ้ย อย่านะเจนะเฮ้ยคนนั้นเราสามารถกินมันก็อุ้ยตรงนี้มีกุ้งเต็มเลยโอ้ my god อุ้ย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 ไม่ได้มีแค่กุ้งอ้าอย่าเพิ่งมากินกูขอโทษนะทุกคนคือแบบ กูเพิ่งเล่นนะใจเย็นนะอย่ากินกูเลยสงสารกูเถอะ นี่ก็เป็นปลาทองนะครับ ตรงนี้ข้างหน้าเรามี ปลากระเบนปลากระเบนย่ากูเอ็นลันเลยกูเดี๋ยวได้ปลาเฮอริง เราสามารถเป็นปลาเฮอริงได้อะไรคือ1 ใน 9โอ้ ว้าว1 ใน 9หายากจังเลย อู้ดอลลี่ยักษ์ หุย หุยเปลี่ยนปลาใหม่นะมี step การว่ายที่แบบ โยกโยกโยกเวลาอุ้ย เชี่ยนี่ยังขอร้องเลยให้ได้เกิดบ้างเถอะ ให้ผมได้เฉิดฉายบ้างพี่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 แบบเล่นมานานหลายพันปีแล้วจะตบเด็กไปถึงไหน ให้กูได้โตบ้างเถอะ ดูสิอีปลาเรืองแสงมันขึ้นอืดไปแล้ว แม่งมีตั้ง51 ล้านใครจะมากินมึงได้กูกินมึงเลยกูกินมึงเลยเอาไม่ทันเลย ว่ายไม่ทันเขาเลยกูจะไปทางนั้นตรงนั้นมีกุ้ง2ตัว กุ้ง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  กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ เฮ้ยมึงอ๋อยายาก็กูเอ็นลันเลยกูเลือนป่ะ angel angel อะไรสักอย่างปลานางฟ้าเหรอเนี่ยโอ้นางฟ้า นางฟ้าหน้าตาแบบนี้เหรอเฮ้ยใครโดนซวบไปฉันเห็น อีปลากระเบนเชี่ยนี่มาอีกแล้ว มึงไปให้ไกลๆกูเลยนะอีชี้ไม่ได้กินกูหรอกพยายามแค่ไหนก็ไม่ได้กินเพราะว่ากูมีเอ็นรันอุ้ยอุ้ย มาสิมาสิมาสิเอ๊ะกูเอ็นรันเลยเชี่ยนี่จ้องจะกินแต่กูเป็นบ้าเราเจอทูน่า ขออนุญาตแย่งกุ้ง ไม่แย่งก็ได้ครับพี่ไปเถอะกินไปเถอะผมหาใหม่ก็ได้กุ้งน่ะ นี่ปลากระเบนนั่นมันเลือนมันไล่กินทุกคนมาทางกูอีกอะ รำคาญจริง วิ อีปลาแดงนี่มันไวจังเลยนะ